ไดโนเสาร์มาเมนชีซอรัส มีชีวิตอยู่ตอนปลายยุค Jurassic ราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีคอยาวที่สุดในโลก และอาหารของมันก็คือยอดไม้ใบไม้นั่นเอง ส่วนคอของมันยาวกว่าความยาวของลำตัวและหางรวมกันเสียอีก เชื่อกันว่ามันไม่สามารถชูคอเพื่อเล็มยอดไม้ได้ แต่จะกวาดคอไปมาเพื่อให้สามารถกินพืชในพื้นที่กว้างได้ โดยสูญเสียพลังงานในการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด พวกมันอาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย ฟอสซิลถูกค้นพบในลุ่มน้ำเสฉวนและมณฑลยูนนานของประเทศจีน มีความยาวประมาณ สามสิบห้า เมตร และอาจหนัก หกสิบถึงแปดสิบ ตันเลยทีเดียว